สนับสนุนข่าวโดย ครบจริงได้ใจต้อง iMobile เท่านั้น ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มกับนกแอร์
เอาละค่ะกลับมาติดตามข่าวแรกในเบรกนี้นะคะคุณนุสดาไปดูกันที่เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านนางทิพาพรเยสุวรรณผู้อำนวยการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมด้วยคณะค่ะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ค่ะ ค่ะทางนี้ก็เพื่อเข้าเยี่ยมเยียนผู้ป่วยในโครงการเย็นศิระเพราะพระบริบาลค่ะในพื้นที่ตำบลบาลุกาสามเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะทางด้านนางทิพาพรเยสุวรรณผู้อำนวยการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมด้วยคณะได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยมีพันตรีมนตราปฐมพัฒน์นายทหารปฏิบัติการฝ่ายขาวหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสพร้อมคณะร่วมให้การต้อนรับค่ะหลังจากนั้นนะคะทางด้านคณะของผู้อำนวยการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เดินทางต่อไปยังตำบลบาลุกาสามเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเพื่อเข้าเยี่ยมผู้ป่วยในโครงการเย็นเสระเพราะพระบริบาลพร้อมได้ร่วมพูดคุยสอบถามอาการและร่วมให้กำลังใจผู้ป่วยด้วยความเป็นกันเองค่ะพร้อมกันนี้ค่ะทางด้านผู้อำนวยการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนียังได้ร่วมพูดคุยกับญาติของผู้ป่วยพร้อมแนะแนวทางการปฏิบัติในการดูแลผู้ป่วยให้อีกด้วย สำหรับโครงการเย็นเสระเพราะพระบริบาลในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสร่วมกับมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีร่วมให้บริการทำขาเทียมโดยไม่คิดมูลค่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งสามารถทำขาเทียมที่มีประสิทธิภาพสูงน้ำหนักเบาสวมใส่ง่ายเหมือนสีผิวหนังค่ะผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อได้ที่ฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจหมายเลข2ตัวใกล้บ้านท่านค่ะ
ก็มูลที่ขาเทียมก็มาติดตามดูผลงานนะครับ ว่าของโรงงานทำขาเทียมที่เราได้เปิดไปแล้วก็ได้ร่วมกับโรงพยาบาลแล้วเปิดไป แล้วก็ได้อบรมช่าง นะครับ ซึ่งมาครั้งนี้ก็ประทับใจใช่ไหมครับด้วยการ
พอดีเรามีโครงการจัดตั้งโรงงานทำขาเทียมนะคะให้กับโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศนะคะขณะนี้เราก็มีอยู่30โรงนะคะก็ที่นี่ก็อำเภอสายบุรีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโรง ที่อยู่ใน ความดูแลของเรานะคะทริปนี้เรามาดู ในส่วนของคนพิการที่โรงพยาบาลเนี่ย ส่งไปให้เรานะคะเพื่อทำการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติให้เขาสามารถทำขาเทียมได้นะคะเขาก็กลับมาอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนแล้วก็มาบริการทำขาเทียมให้แก่เพื่อนคนพิการของเขาอะค่ะ อันนี้คุณหมอก็มาดูในส่วนที่ว่าเขาทำขาเทียมได้ดีเหมือนที่เราสอนหรือไม่อย่างไรค่ะ
ก็ดูแล้วนี่ก็น่าพอใจแล้วก็ ถือว่าช่างที่ไปจากสายบุรีทั้งสองคนเนี่ยถือว่าปฏิบัติงานได้ดีมาก นะครับ แล้วก็เท่าที่รู้มีการร่วมมือกันกับ ภาคส่วนอื่นๆ กับทางทหารทั้งทางทหารทั้ง NGO ในการหาคนไข้เพื่อจะช่วย คนพิการที่แบบด้อยโอกาส ได้รับ ขาเทียมแล้วก็ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีก็คงก็ตรงตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธินั่นแหละครับ
สนับสนุนข่าวโดยโนเกีย ห้างหุ้นส่วนจำกัดศิวะเทรดดิ้งนราค้าส่ง